เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest กับตัวละครโซนิกร่าง 2 อันนี้ก็เป็นโมเดลที่ผมได้มาจากกิจกรรม ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาทำการสุ่มหาอาวุธ3ดาวของตัวละครอัศวินจักรกลหรือว่าอัศวินขับเคลื่อนกัน กิจกรรมการสุ่มตู้คีบตุ๊กตาเนี่ยมันก็ได้เข้าเกมมาแล้ว 1 วันนะครับผมก็วันแรกของตัวเกมเนี่ยผมยังไม่ได้ทำการสุ่มนะเพราะตอนนั้นเนี่ยเพชรผมมันยังไม่พอนะครับผมก็เลยขอมาทำการสุ่มในวันที่2ในการพวกกิจกรรมแบบนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากเติมเงินสักเท่าไหร่นะครับเพราะมันเป็นกิจกรรมที่ถ้าเราดองเพชรพอเราก็จะสามารถสุ่มได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาท ซึ่งเพชรตอนนี้เนี่ยผมก็มีอยู่ที่ 17,000 เพชรกับไอเหรียญอมยิ้มนะครับผมที่ผมได้ทำการดองเอาไว้จากกิจกรรมเก่าๆที่ผมไม่ได้สุ่มเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 320 อัน ก็ตีเป็นเพชรก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,200 เพชรนะครับผมเพราะว่า 1 เหรียญอมยิ้มเนี่ยมันจะใช้ทั้งหมด 10 เพชรในการแลกแล้วก็จะไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการเล่นกิจกรรมที่ผมไม่ค่อยเกลือกันนะเพราะกิจกรรมตู้คีบตุ๊กตาเนี่ยตอนที่เกมเปิดใหม่ๆตอนที่ผมทำการสุ่มหาอาวุธเด็ก 3 ดาวนะครับผมแล้วก็อาวุธของด้วง 3 ดาวเนี่ยผมไม่ล้างตู้นะครับผมค่อนข้างโชคดีมากๆก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยผมจะต้องทำการล้างตู้หรือเปล่าแต่ก่อนที่เราจะไปทำการล้างตู้หรือว่าทำการสุ่มเนี่ยเราต้องมาเปิดใช้ตู้คีบก่อนนะครับผมก็การเปิดใช้ตู้คีบเนี่ยมันต้องใช้ 10 เหรียญอมยิ้มในการเปิดก็มาดูกันนะครับผมว่าของรางวัลแต่ละชั้นเนี่ยจะมีให้เราเลือกอะไรบ้างซึ่งชั้นแรกนะครับผมแน่นอนอยู่แล้วนะครับเราต้องเลือกเป็นอาวุธ3ดาวของอัศวินขับเคลื่อนชั้นที่2เนี่ยผมก็จะขอเลือกเป็นชิ้นส่วนสากล SSR ปีศาจและก็ฮีโร่ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็ขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับเพราะมันเป็นตัวที่มาใหม่ล่าสุดมากันที่ชั้นที่3นะครับเราก็จะต้องเลือกไอเทมทั้งหมด4ชิ้นนะครับผมชิ้นแรกที่ผมจะเลือกเนี่ยก็จะเป็นการอัพดาวแล้วกันอันที่2ก็ขอเลือกเป็นตั๋วแล้วกันนะครับอันที่3ขอเอาเป็นอันนี้ส่วนอันที่4ก็เอาเป็นอันนี้แล้วกันมากันที่ชั้นที่4นะครับผมก็ต้องเลือก4ชิ้นเหมือนเดิมแต่ว่าของเนี่ยจะค่อนข้างเกลือกว่าชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่3พอสมควรงั้นผมจะเลือกตามที่ผมต้องการแล้วกันนะครับเอาเป็นอันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วกันนะครับและสุดท้ายก็จะเป็นชั้นที่5นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นชั้นที่รวมเกลือเอาไว้อย่างดีเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะขอเลือกอันนี้แล้วกันนะครับผมอันนี้แล้วก็พวกนี้แล้วกันนะเพราะได้ไหนมามันก็เกลือทั้งนั้นนะครับผมสำหรับชั้นที่5เมื่อเราเลือกของรางวัลที่เราต้องการได้ทั้งหมดแล้วนะครับผมเราก็มาทำการกดยืนยันไปเลยครับสำหรับกิจกรรมตู้คีบเนี่ยถ้าเราจะล้างตู้เราต้องใช้ทั้งหมด 16,000 เพชรนะครับผมก็ถ้าผมต้องล้างตู้เนี่ยเพชรผมจะมีไม่พอนะก็เรามาดูกันว่าผมจะทำกิจกรรมนี้โดยที่ไม่ต้องล้างตู้ได้หรือเปล่าก็เริ่มจับไปก่อนเลยนะครับผม1ครั้งมาดูกันว่าเราจะได้เป็นลูกบอลสีอะไรนะครับผมก็ได้มาเป็นลูกบอลสีเขียวซึ่งกิจกรรมการล้างตู้จากที่ผมดูเนี่ยไม่ว่าเราจะได้เป็นลูกบอลสีอะไรโอกาสเกลือก็มีเหมือนกันหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีม่วงอะไรพวกนี้นะ มาจับกันต่อครั้งที่2ครับ ครั้งที่2ก็ได้มาเป็นลูกบอลสีเขียวเหมือนเดิม ได้มาเป็นตั๋ว refresh card นะครับผม3อัน ต่อที่ครั้งที่4ครับก็ยังคงได้มาเป็นลูกบอลสีเขียวเหมือนเดิมแล้วก็ได้มาเป็นตั๋ว refresh ร้านลึกลับอีก6อันมากันที่ครั้งที่5ต่อครับ ครั้งนี้ก็ยังคงได้เป็นลูกบอลสีเขียวเหมือนเดิม ได้มาเป็นการ์ด EXP สีม่วงนะครับ ต่อครั้งที่6ไปครับ รอบนี้ก็ยังคงเป็นลูกบอลสีเขียวเหมือนเดิมนะ ได้มาเป็นหีบดัดแปลง buff นะครับ ไปต่อครั้งที่7นะครับผมก็การสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยมันจะใช้เหรียญอมยิ้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครั้งที่7ได้มาเป็นเม็ดสีม่วงนะครับผมแต่ได้เป็นการ์ด EXP แค่สีฟ้าเท่านั้น ต่อครั้งที่8ครับ ครั้งที่8ได้มาเป็นสีเขียวนะ สิ่งที่ออกมาเป็นตำรา skill นะครับ150อันนี้อย่างเกลือเลยครั้งที่9เนี่ยก็จะใช้เป็น60อมยิ้มแล้วนะครับผมก็กดไป ครั้งที่9ได้มาเป็นลูกสีม่วงนะครับ ออกมาเป็นชิปประวัตินะครับผม50อันซึ่งชิปประวัติเนี่ยผมก็มีอยู่ 2,000 กว่าอันเลยนะครับสามารถกดผ่านด่านได้อีก 2,000 ครั้งนะอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเกลือต่อครั้งที่10นะครับรอบนี้ต้องใช้100เพชรในการซื้อเม็ดอมยิ้มเพิ่มนะก็กดซื้อไปครับผมแล้วก็ทำการกดจับต่อ มาดูกันว่าครั้งที่10จะได้เป็นสีอะไรนะครับได้มาเป็นสีเขียวอ่อนและที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นชิปเฉพาะนะครับผม200อันอันนี้ก็เกลือเหมือนกัน ไปครั้งที่11นะครับผมรอบนี้จะใช้800เพชรแล้วก็กดยืนยันไปครับ จับไป1ครั้ง มาดูกันว่าจะได้เป็นสีอะไรได้เป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะครับรางวัลที่ออกมาเป็นนิวเคลียร์เฉพาะนะครับอันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งอันที่ค่อนข้างเกลือเพราะว่าเราจะสามารถซื้อได้จากร้านค้าทุกอาทิตย์อยู่แล้วไปครั้งที่11นะครับผมใช้800เพชรเหมือนเดิมกดจับไปครับ ได้มาเป็นเม็ดสีม่วงนะครับสำหรับรอบนี้ สิ่งที่ได้มาเป็นการ์ด EXP 300 อันอันนี้อย่างเกลือนะคือไปลงหายนะบุกครั้งเดียวก็น่าจะได้มากกว่า300 อันแล้วนะครับผมสำหรับการ์ด EXP ตอนนี้เราก็ได้ทำการสุ่มไปทั้งหมด11 ครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลที่เหลืออยู่กันดีกว่านะครับผมว่าของรางวัลที่เป็นเกลือเนี่ยมันหลุดออกไปหมดหรือยังจากที่เลื่อนดูเนี่ยเหมือนว่ายังเหลือเกลืออยู่แค่อันเดียวเท่านั้นนะครับผมก็คืออันนี้นะครับที่ผมยังไม่ได้นอกนั้นก็จะเป็นของรางวัลจากชั้นแรกๆแล้วนะครับที่ผมยังสุ่มไม่ได้เลยก็เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มต่อกันดีกว่านะครับรอบต่อไปเนี่ยจะใช้ทั้งหมด 1,000 เพชรในการเล่นก็กดซื้อไปครับผม แล้วก็ทำการกดจับไป ครั้งนี้ต้องมาแล้วนะครับเพราะผมไม่อยากการันตีได้มาเป็นลูกบอลสีแดง และสิ่งที่ออกมาก็เป็นเกลือที่ผมยังไม่ได้อันสุดท้ายนะครับมาต่อกันครับตอนนี้ก็เหลือของเพียงแค่8ช่องในตู้นะครับที่เราจะสามารถสุ่มได้นะครับและรอบในการเล่นต่อๆไปเนี่ยก็จะใช้เพชรมากกว่า 1,000 เพชรแล้วนะครับแต่ว่ารอบต่อไปยังใช้ 1,000 เพชรอยู่ผมก็ภาวนานะครับผมให้มันรีบออกมานะเพราะผมจะได้ทำการเก็บเพชรพวกนี้นะครับเอาไว้ซื้อตัวดำในตอนต้นเดือนก็มากดจับไปครับ1ครั้งอีกรอบหนึ่งก็ใช้ 1,000 เพชรพอดีกดสุ่มไปครับผม คีบออกมาได้เป็นลูกบอลสีเขียวเข้มๆหน่อยนะครับมาดูกันว่าผมจะได้เป็นอะไรหีบโบนัสทักษะนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ผมมองว่าค่อนข้างเกลือถ้าเทียบกับราคา 1,000 เพชรต่อกันครับผมรอบนี้ก็จะใช้ทั้งหมด 1,100 เพชรนะครับก็กดซื้อไปแล้วก็กดจับไปครับ ได้มาเป็นสีเขียวอ่อนนะครับมาดูกันว่าจะออกมาเป็นอะไร ได้มาเป็นการอัพดาว4อันก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับผมสับ 1,100 เพชรนะครับได้การอัพดาวมา4อันถ้าไปสุ่มจริงๆเนี่ย 1,100 เพชรไม่น่าจะได้การอัพดาวถึง4อันนะครับแต่ว่าของรางวัลที่เราอยากได้เนี่ยก็ยังไม่ออกมานะครับซึ่งในตู้ตอนนี้เนี่ยก็จะเหลือของรางวัลเป็นแค่6ชิ้นเท่านั้นผมก็ภาวนาให้มันออกมาก่อนการันตีนะเพราะผมไม่อยากเติมเพิ่มเหมือนกันก็กดจับไปครับผม 1,100 เพชรอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ซื้อไปแล้วก็สุ่มไปครับ รอบนี้ได้มาเป็นเม็ดสีแดงนะครับผมรอบนี้ต้องมาแล้วนะ ฟึบได้มาเป็นหีบชิปปลุกตื่นนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่รอบต่อไปจะใช้ที่ 1,200 เพชรนะครับผมก็กดซื้อแล้วก็สุ่มไปเลยนะ ได้มาเป็นสีฟ้าเข้มๆนะครับมาดูกันว่าผมจะได้มาเป็นอะไร ได้มาเป็นตั๋วอัญเชิญพิเศษ5ใบนะตอนนี้ก็เหลือของรางวัลในตู้เพียงแค่4ชิ้นเท่านั้นนะครับผมก็มาดูกันว่าโอกาส1ใน4เนี่ยผมจะได้อาวุธ3ดาวของเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนเลยไหมก็กดจับไป1ครั้งรอบนี้จะใช้ทั้งหมด 1,300 เพชรแล้วนะครับก็ถือว่าแพงพอสมควรก็สุ่มไปครับผม ได้มาเป็นเม็ดสีม่วงนะครับมาดูว่าจะได้ไหม และก็ได้จนได้นะครับผมสับอาวุธของเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนเรียกว่าผมไม่ต้องการันตีหรือว่าล้างตู้สับกิจกรรมสุ่มตู้คีบก็ถือว่าผมยังดวงดีอยู่นะครับผมสับกิจกรรมนี้เรียกว่ากิจกรรมนี้มาทีไรผมแทบจะไม่ต้องล้างตู้เลยนะครับหรือว่าเคยล้างตู้ไปรอบหนึ่งอันนี้ผมก็จำไม่ได้นะเพราะไม่ได้เล่นกิจกรรมนี้มานานแล้วนะครับคือเล่นครั้งล่าสุดก็ตอนที่ตัวเกมมีกิจกรรมนี้มาใหม่ๆเลยนะและหลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำการสุ่มอีกเลยส่วนของรางวัลที่เหลือเนี่ยผมไม่ขอทำการสุ่มต่อแล้วกันเพราะผมจะทำการเก็บไอเพชร 3,000 กว่าเพชรที่เหลือเนี่ยไว้ซื้อตัวดำในตอนต้นเดือนนะครับก็ในเมื่อได้อาวุธ3ดาวของเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนมาแล้วนะครับผมเราก็มาทำการอัพอาวุธ3ดาวให้มันกันดีกว่านะเดี๋ยวพออัพเสร็จเดี๋ยวเราจะไปทำการดูรีวิวกันนะครับผมว่าเอฟเฟกต์มันสวยขนาดไหนแต่ก่อนที่จะอัพอาวุธ3ดาวเดี๋ยวเรามาดูว่าเอฟเฟกต์อะไรที่มันเพิ่มขึ้นบ้างนะครับก็จะทำการโจมตีต่อเนื่อง3ครั้งต่อศัตรูแถวหน้าเหมือนเดิม damage ก็จะสร้างแรงขึ้นเป็น 150% จากพลังโจมตีและเวลาที่ศัตรูนะครับผมติดสถานะสนามพลังจาก ulti ของเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยก็จะโดนระเบิด damage ต่อเนื่องแรงขึ้นที่ 220% ส่วนในร่าง Silver Form นะครับเวลาที่เราทำการสะสมพลังงานนะครับผมพลังงานแต่ละขั้นเนี่ยก็จะเพิ่มแรงขึ้นนะครับเป็น 330% เรียกว่าแรงสะใจแน่นอนถ้าเราทำการอัพอาวุธ3ดาวเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนก็เดี๋ยวเรามาทำการอัพกันเลยนะครับ กดอัพไปพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมา 10% แล้วก็ปลดล็อกเลือดอาวุธ3ดาวของเจ้าตัวละครตัวนี้เดี๋ยวเราก็ไปทำการรีวิวเอฟเฟกต์อาวุธ3ดาวของเจ้าตัวละครอัศวินจักรกลกันนะครับผมมาดูกันว่าในเกมเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากน้อยขนาดไหนถึงแม้ว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้เห็นเอฟเฟกต์อาวุธ3ดาวของเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนกันไปแล้วนะครับแต่ก็มาดูกับคลิปผมอีกรอบหนึ่งแล้วกันเราก็มาดูเอฟเฟกต์อาวุธ3ดาวของเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนกันนะครับแต่ผมจะบอกให้ก่อนนะครับผมว่าเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้ใส่ของอะไรให้มันเลยนะครับคือของใส่แหละแต่ว่ายังไม่ได้ทำการตีบวกเพราะงั้น damage ของมันอาจจะไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับเอาเป็นว่าดูแค่เอฟเฟกต์อาวุธ3ดาวแล้วกันนะครับผมว่ามันเปลี่ยนไปขนาดไหนทำการ ulti ใส่ยุงแดงไปครับ สิ่งที่ผมเห็นเพิ่มขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นตาของเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยมันจะมีแสงนะครับผมสีแดงโผล่ขึ้นมาก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกรอบดีกว่านะครับมาดูการปาดในรอบที่2กันและท่านผู้ชมก็ลองสังเกตที่ตาของเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนให้ดีนะครับผมว่ามันจะมีแสงสีแดงโผล่ขึ้นมาอัศวินขับเคลื่อนก็ทำการปาดไปครับจะเห็นได้ว่าจะมีแสงแดงๆนะครับผมเหมือนไฟท้ายรถมอเตอร์ไซค์เลยนะเรียกว่าคล้ายกันมากๆก็ว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ